เรารถมอเตอร์ไซค์มึงไหม
ใช่ครับ
ใช่ล็อก เวียดล็อก แกใส่ ไปไป
มาดูหน่อยมาดูกระโปรงกระเป๋า
เพื่อนเพื่อนหัวยืมรถมาไหม
เพื่อนเพื่อน
ไม่รู้ครับ
โทรหาเนี่ย
เออ มึงออกทางไหนตรง ทางหญ้า
ไม่แล้วแล้วมันมีโทรศัพท์ป่ะ
มันมีหรือไม่ให้เบอร์ผม
จะพัก
อยู่พี่ไก่เออ แล้วก็ไอ้ที่มายืมรถไปทำอะไรก็ไม่รู้ <laughs> หนูว่าเขาเลยเอาผมมาเนี่ย
บัตรประชาชนมาจากไหน
ที่มันอยู่ในย่ามมัน
อ่ารวมๆหนึ่งอ่ะประมาณสักโลสองโลได้
ตอนนี้ทองแดงแพงนะ
อืม
โลเท่าไหร่อะตอนนี้
ออกมาเพื่อที่จะมานั่งทำงานตรงเนี้ยค่ะ
ครับผม
ก็เห็นเขาเดินแบบกึ่งวิ่งอ่ะเดินแบบรีบร้อนอ่ะแล้วก็เดินลัดไปเนี่ยซอกระหว่างซอกซอกรถกับรั้วเนี่ย
อ๋อ
เดินแทรกตัวไปแล้วก็เดินเข้าไปข้างใน
อ่า
พี่อ่ะเห็นว่าไม่ใช่คนในซอย
เห็นกี่คนครับ
คนเดียว
คนเดียวลักษณะ
ใส่เสื้อเออผอมๆสูงๆใส่เสื้อเข้มๆสีเข้มๆแต่พี่ไม่แน่ใจสีนะเพราะว่ามันมันมืดเหมือนกันแล้วพี่ก็เลยกลัวก็เลยเข้าบ้าน
สีเข้ม อ๋อ
ก็เลยไม่เห็นตอนที่ว่าเขาออกมาหรือยัง อ่าเลยไม่เห็นตอนนั้นค่ะ
อ่าถ้าทางเขาลุกลี้ลุกลนใช่ไหมฮะ
ใช่เขาเดินกึ่งวิ่งอ่ะ
อ๋อ
เดินรีบๆอ่ะค่ะ